ว่าเงินอ่อนคือแบงก์ส่วนเงินแข็งคือเหรียญหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ รู้จริงเศรษฐกิจไทย ต้องบอกก่อนว่าแต่ละประเทศนั้นใช้เงินคนละสกุลกัน เช่น ไทยใช้เงินสกุลบาท อเมริกาใช้เงินสกุลดอลลาร์ เมื่อเราจะซื้อของจากอเมริกา เราต้องนำเงินบาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ก่อน จึงจะนำไปซื้อสินค้าบ้านเขาได้ ซึ่งค่าเงินในแต่ละสกุลไม่เท่ากันทำให้มีการกำหนดอัตราการแลกเปลี่ยนขึ้น อัตราการแลกเปลี่ยนก็คือ ราคาของเงินตราสกุลหนึ่งเมื่อเทียบกับเงินตราอีกสกุลหนึ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆ ให้คิดซะว่าเงิน 1 ดอลลาร์เป็นสินค้าหนึ่งอย่าง ราคา 30 บาท ถ้าสินค้าชิ้นนี้มีการขึ้นราคาทำให้ต้องใช้เงินบาทในการซื้อมากขึ้น อย่างนี้เรียกว่าเงินบาทอ่อนตัว หรือเงินดอลลาร์แข็งตัว ในทางกลับกัน ถ้าสินค้าชิ้นนี้มีการลดราคาทำให้ต้องใช้เงินบาทในการซื้อน้อยลง อย่างนี้เรียกว่าเงินบาทแข็งตัว หรือเงินดอลลาร์อ่อนตัว ให้จำเอาไว้ว่าเงินสกุลไหนเป็นที่ต้องการมากๆ เงินสกุลนั้นก็จะแพงขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ามีฝรั่งมาลงทุนเปิดโรงงานในไทย เขาต้องจ่ายค่าแรงเป็นเงินบาทให้แก่คนงาน จึงต้องนำเงินดอลลาร์ไปแลกเป็นเงินบาทก่อน ถึงจะนำไปจ่ายเป็นค่าแรงคนไทยได้ การแลกเงินบาทมากๆนั้นทำให้เงินบาทมีความต้องการมากขึ้น จึงส่งผลให้เงินบาทแพงขึ้น หรือแข็งขึ้นนั่นเอง
ค่าเงินบาท จะแข็งค่าขึ้น มีปัจจัยอะไรบ้าง?